เปเป้เป็ดน้อย
ต้อยติ่งค่ะ
ออมสินครับ
เงินไม่พอจะทำยังไงดีนะอ้อสวัสดีครับ ผมน้องพีไทย PBS Kids จะพาเพื่อนๆไปสนุกกับการออมเงินในการ์ตูนเรื่องเปเป้เป็ดน้อย ตอนเปเป้ออมเงินแล้วมาลุ้นกันว่า เปเป้ออมสิน และต้อยติ่งทำยังไงถึงจะได้เงินไปซื้อว่าว
เป็ดน้อยชอบคอยสงสัยนู่นนั่นอะไร อยากเห็นอยากรู้ กล้าคิดกล้าทำโอ้โหสนุกน่าดู พอได้รู้กระโดดปรบมือดีใจ